ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว ArenaBreakout กันทุกคนด้วยนะครับผม ก็อยู่กับผมเช่นเคย32 December กันนั่นเอง หน้าล็อบบี้เมื่อกี้เนี่ยเพื่อนๆคงจะเห็นกันแล้วนะครับว่าผมเล่นปืนอะไรนะในวันนี้ บอกกันเลยว่าจะดุมันโหดกันแค่ไหนก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ปกติเขาเล่นฟงเล่นฟอร์เล่นยูซัสกันเล่น DP12 ส่วนผมเล่นปืนนี้นะบอกเลยโคตรมัน นี่ถ้าเห็นรูปร่างหน้าตาลูกซองเนี่ยก็คงคิดถึงกำนันกันเลยใช่ไหมครับ ปืนนี้เป็นอีกหนึ่งปืนที่ผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยลองไปเปิดใจลองเล่นกันดูนะ ผมบอกเลยว่ามันนะโยกหลบโยกอะไรโคตรมันเลย แต่เสียดายตรงที่ว่าตัวลูกกระสุนของเขาเนี่ยมีบรรจุได้แค่2นัดต่อครั้งนะ จะมีเสียงบอดยิงกันอยู่ข้างบนนะครับ พูดก่อนเลยนะครับว่าตรงจุดนี้เนี่ยถ้าเราวิ่งตรงไปด้านซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งเนี่ยเราจะเจอเป็นห้องผู้จัดการนะ จริงๆเขาไม่รู้เรียกว่าเป็นห้องอะไรนะ แต่ส่วนใหญ่ผมเรียกว่าห้องผู้จัดการ คือห้องนี้เนี่ยจะใช้ในส่วนของตัวการ์ดเหลือนะครับ แล้วก็จะ drop ของเนี่ยค่อนข้างจะดีมากนะ แต่ว่าเกมนี้ผมไม่ได้พามานะครับ คือส่วนใหญ่ห้องนี้เนี่ยจะชอบมีคนมาฟาร์มกันนะครับ เพราะว่ามีในส่วนของตัวตู้เซฟฟรีแล้วก็มีเป็นลังอาวุธเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ เดี๋ยวเราต้อง reset ตัวเองก่อนนะครับ เพราะว่าคนเมื่อกี้ที่เรายิงไปเนี่ยเขายังไม่ตายทันทีนะ ผมต้องมีการยิงซ้ำไปก่อน ก็ใช้เวลา reset ตัวเองค่อนข้างจะนานเลยนะครับ เกมจริงๆเนี่ยผมไม่ได้ตัดออกเนี่ยนั่งตรงนั้นอยู่นาน 2-3 นาทีเลยนะ โอเค ผมคิดว่าเพื่อนๆเขาเนี่ยคงจะอยู่ในห้องผู้จัดการนี่แหละครับ เราเนี่ยใช้กระสุนแค่2นัดนะครับแต่ว่าก็ต้องเติมอยู่ตลอดเวลานะการที่เราวิ่งปุ่มบาปเข้าไปชาร์จเขาเนี่ยเป็นไปได้นะถ้าเราปิดเขาไม่ได้เนี่ยเราอาจจะโดนปิดแทนนะครับ กีแวบหนึ่งนะครับเหมือนผมจะได้ยินเสียงเท้าแล้วก็มีการเปิดประตูกันด้วยนะตรงนี้จุดนี้เราก็ต้องรอเขาก่อนนะเราไม่ทราบว่าจำนวนที่เขามากันนะมีกันกี่คน ผมเลยตัดสินใจออกมาตรงจุดนั้นนะครับเพราะว่าเป็นทางแคบด้วยบวกกับว่าพวกเขานั่งกันอยู่ในห้องกี่คนอันนี้ผมก็ไม่ทราบได้นะก็เลยต้องวิ่งออกมาดีกว่านะหามุมอื่นเล่นแทน ห้องผู้จัดการเนี่ยเราเข้าไปไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราวิ่งไปเล่นมุมอื่นดีกว่าตรงจุดนี้เนี่ยยังไม่ทราบเลยนะครับว่ามีตรงไหนเล่นบ้าง
A few moments later.
มีเสียงเดินอยู่ด้านขวามือแล้วนะ สถานการณ์ตอนนี้ข้างล่างก็มีข้างบนก็มาผมต้องตัดสินใจเข้าห้องมาก่อนนะครับ พอเราจะหามุมเล่นคนด้านล่างเนี่ยปืนดันหักเข้าหักไปข้างนั้นอ่ะ เรียบร้อยครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันเกมที่2กันดีกว่านะครับ โอเคเรามาต่อกันในของเกมที่2ของวันนี้กันดีกว่า จุดที่เราเกิดเนี่ยค่อนข้างไม่ดีเลยนะฮะมีโอกาสที่เราจะโดนประกบคู่สองทางนะจากทางห้องสมุดด้วย พยายามอย่าให้ขาดำเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าไฟหน้าที่เราจะไปไฟเนี่ยเป็นไปได้เขาอาจจะใช้เจาะเนื้อก็ได้นะ เหมือนคนที่เราเพิ่งยิงไปเนี่ยเขาจะเล่นเป็นในส่วนของ T79 นั่นเองนะหรือว่าเป็นปืน T79 บอกเลยว่าปืนนี้เนี่ยอัตราลั่นที่ค่อนข้างต่ำกว่าตัวปืนอีกอันนึงที่เพื่อนๆแนะนำมาเป็น T89 หรือเปล่าอันนี้ผมก็จำไม่ได้นะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมมารีวิวดูแล้วกันนะครับ ห้องที่คุ้นเคยเลยครับมากี่ครั้งก็ต้องมาห้องนี้นะห้องสัมภาษณ์เนี่ย แล้วมากี่ครั้งก็ต้องมาเปิดประตูนี้ทุกครั้งเลยนะครับเอาจริงอ่ะไม่ได้มาเช็คหรอกจริงๆผมหลง <laughs> สถานีโทรทัศน์เนี่ยก็มาได้นานแล้วนะครับแต่ทางผมเองก็ยังไม่ชินแมปเท่าไหร่ เราลองฟาร์มมาแถวนี้รอกันดูก่อนนะครับเผื่อในตู้เซฟเนี่ยอาจจะเจอซีดีก็ได้นะ แถวนี้เนี่ยเหมือนจะไม่มีเสียงเท้าเลยนะครับงั้นผมขออนุญาตฟาร์มต่อเลยแล้วกัน เพื่อนๆบางคนสงสัยนะครับว่าทำไมผมไม่เก็บม้วนฟิล์มไว้ในเซฟก็คือว่าตัวม้วนฟิล์มเนี่ยมีมูลค่าเพียงแค่ 15,000 โคเอิลนะครับแต่ตัวพากันของผมเนี่ยมีมูลค่าถึง 20,000 โคเอิลเลยนะถ้าผมตายไปเนี่ยตัวพากันอะผมก็ต้องซื้อใหม่ถึง 20,000 โคเอิลนะก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ครับ ชัวร์แล้วนะครับแถวนี้เนี่ยเหมือนจะไม่มีคนเลยนะมีแต่เสียงบอทอะ คือพูดกันตรงๆเลยนะครับว่าวิ่งเหงาอยู่นานมากไม่เจอใครเลยฮะในแบบ โอเคขนาดตัวห้องสมุดเนี่ยยังไม่มีคนเลยนะงั้นเดี๋ยวเรากลับไปห้องผู้จัดการต่อดีกว่า เหมือนคนในแมปเนี่ยจะมาไฟท์กันที่ห้องผู้จัดการนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนของก่อนแล้วกันนะ ใครดูมาถึงตรงนี้นะครับก็ไม่ต้องตกใจนะตอนนั้นคือ air trigger ผมมันรวน ก็ได้เกี่ยวกับล็อบบี้เพราะฝีมือตัวเองนะเนี่ย ไม่มีใครทำร้ายเราได้นอกจากตัวเราเองครับ อาการตอนนี้เนี่ยเหมือนผมจะโดนประกบคู่นะเมื่อกี้เป็นไปได้เขาอาจจะสั่งให้เพื่อนของเขาเนี่ยอ้อมหลังมายิงผมนั่นเองนะ แรกเนี่ยตกใจเลยนะว่าเขามาทางนั้นได้ยังไง คนสุดท้ายของทีมเขาเนี่ยได้ตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ผมจะเก็บของนะ แล้วก็ถอดกำลังออกจากสถานีโทรทัศน์นั่นเอง ช่วงเวลาเก็บของเนี่ยผมขออนุญาตแบบตัดเป็นช็อตๆไปนะครับ ว่ามีชิ้นไหนที่แบบดูน่าสนใจบ้าง แล้วก็จะตัดให้เหลือแค่ตอนนั้นนะ ห้องด้านบนของเราเนี่ยก็ยังมีศพอีกเยอะให้เราเก็บนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนว่ามีอะไรเหลือกันบ้าง ตอนนี้เนี่ยเราต้องหาจุดถอดกำลังแล้วนะครับ เพราะว่าในแมปเนี่ยเหลือเพียงแค่3นาทีให้เราออกนะ ได้มาร์คทางที่ผมทิ้งกระเป๋าเก่าไว้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บก่อนนะ แล้วก็ถอดกำลังออกกัน แอบเสียดายนิดนึงนะครับศพข้างบนเนี่ยยังมีเยอะแยะให้ผมต้องค้นหาเลยนะ แต่เนื่องด้วยเวลาที่เราต้องถอดกำลังเนี่ยบีบตัวเข้ามาแล้ว คัดของเนี่ยก็ต้องใช้ความรู้อีกเยอะในการคัดเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็หยิบอะไรได้ไข่ๆไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าเหลืออีก2นาทีเราจะหลงทางแล้วนะครับ เสียดายที่ผมไม่ได้หยิบปืนอีกหนึ่งกระบอกมานะ ถ้าหยิบปืนอีกหนึ่งกระบอกมาเนี่ยมูลค่าของผมเนี่ยอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่เนื่องด้วยความที่ว่าเวลาของตัวสถานีโทรทัศน์เนี่ยเหลือแค่1นาที ผมก็เลยต้องรีบออกกันก่อนนะครับ กลัวหลงทาง โชคดีไปนะครับตรงที่จุดถอดกำลังของเราเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับตรงที่เราวางกระเป๋าเอาไว้นะ แล้วเพื่อนๆที่เข้ามาดูกันเนี่ยแอบเสียดายแทนผมหรือเปล่าที่ผมไม่ได้เอาปืนอีกหนึ่งกระบอกมาด้วยนะครับนะถ้าใครเสียดายเนี่ยก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะคราวหน้าผมจะได้ไม่ลืม <laughs> โอเคครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนดีกว่านะเดี๋ยวเราไปดูมูลค่ากันเลย ก็มูลค่าอยู่ที่200,000 กว่าๆนะ